สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะกันในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะ วันนี้เราก็มาอยู่กับการทายกันวันต่อวันนะครับ เรียกได้ว่าเป็นการขึ้นวันใหม่ ขึ้นสัปดาห์ใหม่กันแล้ว เราจะต้องมาเจอเจอเรื่องราวอะไรกันบ้าง เราก็มาไล่ติดตามรับชมรับฟังของวันเกิดตัวเองกันนะครับ เรามาเริ่มจากคนที่เกิดวันอาทิตย์กันก่อนนะครับ คนที่เกิดวันอาทิตย์นั้นสิ่งที่จะได้เจอเจอก็คือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเริ่มต้นมาแล้วพักหนึ่ง เพราะฉะนั้นอะไรที่เราได้ลองจับลองลงมือทำไปนั้น มันจะได้สานต่อกันในวันนี้และเราจะเห็นหนทางภายภาคหน้าที่รู้สึกว่ามันจะไกลแสนไกลเหลือเกิน แต่ก็ไม่ต้องเป็นกังวล เพราะว่าถ้าหากเราอยู่บนเส้นทางนั้นไปเรื่อยๆ สักวันมันก็จะไปถึงเป้าหมายได้นั่นเองนะครับต่อมาเรามาคุยกันถึงคนที่เกิดวันจันทร์กันดีกว่าคนที่เกิดวันจันทร์นั้นสิ่งที่จะได้เจอเจอเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับอุปสรรคสักเล็กน้อย แต่เป็นอุปสรรคที่มาจากตัวเองเป็นสำคัญ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดคือการพลาดพลั้งอะไรไป สิ่งที่เราคิดว่ามันอาจจะไม่หวนกลับมาหาเราหรอก มันอาจจะหวนกลับมาสร้างปัญหา และทำให้เรานั้นใช้ชีวิตอย่างไม่ง่ายเท่าที่ควรจะเป็นก็เป็นไปได้นะครับ ต่อมาเรามาดูคนที่เกิดวันอังคารกันดีกว่านะครับ คนที่เกิดวันอังคารนั้นสิ่งที่จะได้เจอเจอเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สิน สิ่งที่สำคัญนั้นมันจะเกี่ยวข้องว่ามันมีเหตุที่จะต้องจับจ่ายใช้สอย และเรารู้สึกไม่อยากที่จะเสียมันไป นั่นทำให้สุดท้ายแล้วมันมีความเสียหายมากกว่าที่จำเป็นจะต้องเกิดขึ้นในตอนแรกนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรารู้สึกเสียดายอะไรในวันนี้ ก็ลองคิดใหม่ดูว่าผลแห่งความเลวร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นอาจจะเลวร้ายกว่าการเสียสิ่งติดตัวแค่นี้ก็ได้ ต่อมา เรามาดูคนที่เกิดวันพุธกันนะครับ สิ่งที่คนเกิดวันพุธจะเจอเจอนั้นเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการขยับตัวไม่ได้ การไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรต่างๆด้วยตัวเองได้ และไม่สามารถทำสิ่งที่ตัวเองปรารถนา หรือว่าเป้าหมายของตัวเองให้สำเร็จได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันพุธอาจจะต้องปล่อยให้มันผ่านเลยวันนี้ไปเสียก่อน ถ้าหากทำได้ ถ้าหากทำไม่ได้ สิ่งใดที่มันบีบบังคับให้เราทำเรื่องอะไรสักอย่าง เราก็ทำไปตามนั้น ก็จะเกิดความเสียหายน้อยที่สุด และเราก็กลับไปเดินบนเส้นทางของตัวเองในภายภาคหน้านั่นเองนะครับต่อมาเรามาดูคนที่เกิดวันพฤหัสกันนะครับ คนที่เกิดวันพฤหัสนั้นสิ่งที่จะเจอเจอเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับภาวะอารมณ์ต่างๆ ที่หุนหันพลันแล่นเปลี่ยนจากสิ่งหนึ่งไปอีกสิ่งหนึ่งอย่างรวดเร็ว ไพ่ใบนี้ก็ขึ้นมาเพื่อเตือนว่าอย่าได้ไปทำอย่างนั้น เมื่อมีสิ่งนี้เกิดขึ้นต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดี เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันพฤหัสนั้นถ้าหากจะให้ดี ถ้าหากจะให้สิ่งต่างๆเข้าทางเรานั้น เราจะต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ส่วนหนึ่ง และอีกส่วนหนึ่งเราก็ต้องเอาสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปด้วยความรวดเร็วนี้ มาใช้เป็นประโยชน์ให้เข้าทางเราให้ได้มากที่สุดด้วยนั่นเองต่อมาคนที่เกิดวันศุกร์ คนที่เกิดวันศุกร์นั้นสิ่งที่จะได้เจอเจอเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความลับ ความซ่อนเร้นอะไรต่างๆ ถ้าหากเราได้พบเจอสิ่งใดในวันนี้ อาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถพูดกับคนอื่นได้มากมายนัก ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องที่ควรจะเป็นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ถ้าหากว่าเราเก็บความลับให้มันจบอยู่ที่เราได้ นั่นก็คือความสำเร็จของเราและจะเกิดเรื่องดีๆในอนาคตได้นั่นเอง และสุดท้ายคนที่เกิดวันเสาร์นะครับ คนที่เกิดวันเสาร์นั้นสิ่งที่จะได้เจอเจอเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความรู้ความสามารถ สิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องใส่ใจนั้น เรื่องเกี่ยวกับความรู้ความสามารถเนี่ย เวลาคนอื่นจะรู้หรือไม่รู้ว่าเรานั้นมีความสามารถ เราก็ต้องทำสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความรู้ความสามารถเรานั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเวลาเรารู้อะไรและเราตอบว่ารู้ เวลาเราไม่รู้อะไรและเราตอบว่าไม่รู้ นั่นคือสุดยอดหนทางของการแสดงให้คนอื่นรู้ว่าเรารู้อะไรบ้าง เพราะว่ามันจะแสดงถึงทั้งความจริงและความยิ่งใหญ่ในฝีมือในความสามารถของเรานั่นเองก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการทายวันต่อวันประจำวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นอะไรกันบ้าง เราก็สามารถมาคอมเมนต์บอกเล่ากันไว้ได้ด้านล่างนะครับ สุดท้ายก็ขอฝากให้ทุกคนใช้ชีวิตกันอย่างมีสติ พร้อมทั้งกด Like กด Share กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์เอาไว้ด้วยนะครับ จะได้มารับฟังคำทำนายกันในทุกๆวันนะสุดท้ายนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ละครับ ทีมงานตาณฑวะขอลาไปก่อน สวัสดีครับ